กองทัพเรือนะครับไม่ใช่ถังอุจจาระที่จะเอาอุจจาระที่ติดเชื้อโรคมาทิ้งให้เขารับผิดชอบ ผมจะต้องมาพูดแทน ว่านี่คือความอึดอัดของทหาร กองทัพเรือนะครับไม่ใช่ถังอุจจาระที่จะเอาอุจจาระที่ติดเชื้อโรค มาทิ้งให้เขารับผิดชอบ เมื่อผู้บังคับบัญชาสั่งมาก็ยินดีแต่ความจริงคือมันจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคสำคัญที่ก่อให้เกิดการระบาด ในเนื้อเถื่อนที่เขาเอาเข้ามานี่ มัน สี่พันแปดร้อย ตันนี่มันอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์ อยู่ในห้องเย็นลบยี่สิบองศาอยู่ตอนนี้นี่คือข้อเท็จจริง ถ้า ตรวจโดยกรมปศุสัตว์ แยกสิครับ ตู้ไหนมีเชื้อ ติดเชื้อแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไปเผา ตู้ไหนไม่ติดเชื้อ ส่งกลับประเทศต้นทางมาจากไหนไปที่นั่น ให้ไอ้ที่มันนำเข้ามามันรับผิดชอบกฎหมายเขียนไว้อย่างนี้ ทำไมไม่ทำทำไมไม่ทำ อยากได้เงินค่าเผาอยากได้เงินค่าฝังเหรอ หรือจะเอาไปเวียนเทียนขายต่อ และที่เลวร้ายกว่านั้นวิธีคิดครับ วิธีคิดก็คือในหนึ่งร้อยหกสิบกว่าตู้นะ มันมีบางตู้ที่ไม่ติดเชื้อมันมีบางตู้ที่ติดเชื้อ แต่คุณเอาของที่ติดเชื้อกับของที่ไม่ติดเชื้อไปผสมกัน มันก็ติดเชื้อทั้งหมดไง มันก็จะกลายเป็นเนื้อที่ติดเชื้อเป็นซากศพที่ติดเชื้อเกือบห้าล้านกิโล มีไหมนี่ ในกะโหลกนี่มีสมองไหม คิดไหมเรื่องนี้ ทำไมไม่จัดการ แยกอะไรติดเชื้อเผาทำลายตามกฎหมายอะไรไม่ติดเชื้อส่งกลับไปประเทศต้นทางมันมาจากไหนก็ส่งไปที่นั่น ทำไมไม่ทำอย่างนี้ กฎหมายมีอยู่แล้ว ระเบียบมีอยู่แล้วผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายก็คือไอ้พวกนั้นน่ะไอ้พวกที่เอาเข้ามานี่ รัฐไม่ต้องเสียเงินสักบาท ทำไมไม่ทำ ทำไมต้องมาทำแล้วให้มันเป็นภาระ ภาระด้านงบประมาณ ภาระด้านสุขภาพอนามัยของประชาชน นี่มีไหมสมองนี่หรือเอาสะใจหรือจะเอาผลงานโดยที่สร้างความเดือดร้อน ให้พี่น้องประชาชน คนที่ไม่รู้อิโนอิเนด้วย เสร็จเลย หรือที่ทำทั้งหมด คือแผนการในการสังหารสัตว์เลี้ยงของพี่น้องประชาชนให้มันติดเชื้อให้หมด เพราะเชื้อมันระบาดได้ สองร้อยห้าสิบหกกิโลเมตรไงระบาดได้ไกลถึงสองร้อยห้าสิบหกกิโลเมตร ตู้ไหนมันมีเชื้อเอาตู้ที่ไม่มีเชื้อมาเทรวมกันฝังมันก็ติดเชื้อทั้งเกือบห้าล้านกิโลกระจายไปทั่วประเทศ หมูชาวบ้านตายเกลี้ยงนี่ผมถามว่าไอ้ชมรมเกษตรกร ผู้แทนเกษตรกรแห่งชาติชมรมผู้เลี้ยงหมูรายย่อยนี่รู้ไหมว่านี่มันเป็นการปรารถนาดีแต่ประสงค์ร้ายไหม ปรารถนาดีแต่ประสงค์ร้ายไหมนี่ จะ ทำให้เกิดการระบาดของโรคระบาดสัตว์ครั้งใหญ่ที่สุดในประเทศคนที่วายวอดคนที่ล่มจมก็คือเกษตรกรรายย่อย ต่อไปก็จะเหลือแต่หมูเจ้าสัว ต่อไปราคาหมูก็จะสูงขึ้น เพราะ มันมีแต่หมูเจ้าสัวหมูชาวบ้านตายหมด นี่ไงครับ เราต้องมองแผนการนี้ให้ออก ว่ามันไม่ใช่แผนการในการที่จะกำจัด ขบวนการนำเข้าเนื้อเถื่อนนะ มันเป็นการเอาเรื่องที่เขาทำกันปราบปรามเนื้อเถื่อนนี่ซึ่งทำถูกต้องอยู่แล้วนี่แต่เอาเรื่องนี้มาทำให้มันเกิดปัญหาใหม่ในประเทศ ทำให้มันเกิดโรคระบาด เพื่อให้หมูของชาวบ้านนี่ตายซะ เพื่อให้วัวของชาวบ้านตายซะ ให้ควายของชาวบ้านตายซะให้มันเหลือแต่หมูเจ้าสัวควายเจ้าสัวเนื้อเจ้าสัวเท่านั้น นี่ไงครับ ดังนั้นต้องบอกท่านรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงกลาโหมท่านสสดรสุทินคลังแสง บอกท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเนี่ยอย่าไปฟังนะไอ้คนที่มันเดินข้างๆท่านเนี่ย มันไม่ได้ช่วยเกษตรกรจริงนะ ปรารถนาดีแต่ประสงค์ร้ายต่อเกษตรกรรายย่อยทั้งหมด ผิดกฎหมายก็ยังดันทุลังที่จะทำเอาละครับวันนี้กองทัพเรือก็ผมพูดให้แล้ว ผมพูดให้แล้วว่ากองทัพเรือเนี่ยเขาพูดเองไม่ได้เพราะเขาเป็นทหาร เขาไม่ต้องการทำตัวเป็นถังอุจจาระ เขาไม่อยากให้เอาอุจจาระที่เกิดขึ้นในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ เป็นอุจจาระที่ติดเชื้อ เอาไปฝังไว้แผ่นดินของเขาเอาไปฝังไว้ในที่ดินของเขา นี่ประการที่หนึ่ง และนักวิชาการโรคระบาดสัตว์ซึ่งกำลังติดต่อกับกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์เนี่ย กำลังจะสอบสวนเรื่องนี้ นี่ก็ต้องบอก ทาง ดี เอส ไอ นะครับ ว่า ไปประชุมกันใหม่ คิดใหม่หาวิธีการใหม่ ดี เอส ไอ กรมปศุสัตว์แยกสิครับ ไอ้ติดเชื้อเนี่ยมันจะมีกี่ตู้ก็เผามันไป ไอ้ไม่ติดเชื้อก็ส่งกลับตามกฎหมายศุลกากรตามกฎหมายกรมปศุสัตว์นี่ก็เรียบร้อย อุปมาอย่างนี้ครับมันเคยมีบริษัทหนึ่งที่ ผูกขาดไก่ ขายไก่มากที่สุดในประเทศไทย บริษัทนี้มีที่ดินในประเทศไทยนี่ ตัวเขาเองนะตัวเจ้าของบริษัทนะ มีที่ดินประมาณสามแสนกว่าไร่เกือบสี่แสนไร่นะครับที่ดินเขามันมาก ใหญ่โตกว่าจังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามอีก ไก่ราคาตก เพราะผลิตไก่ออกมาเยอะ เขาทำยังไง เขาเอา ไก่นี่ ขึ้นเรือนะครับลูกไก่เจี๊ยบเนี่ย ไปทิ้งทะเล ออกไปจากอ่าวไทยไปทิ้งทะเล ทำไมเขาไม่เอาไก่เป็นล้านล้านตัวไปฝังในที่ดินของเขา เห็นไหมครับ เพราะมันเยอะเกินไปแล้วเขากลัวว่ามันจะเป็นโรคระบาดไก่โรคระบาดสัตว์ปีก นี่เขาก็มีหมอมีสัตวแพทย์ ดังนั้นท่านเปรียบเทียบไม่ได้นะภาพที่เขาเคยเอาไก่โรค หวัดนกลงแล้วเขาเอาไก่ไปฝังเนี่ยมันไม่เยอะ แต่นี่มันห้าล้านกิโล มันเท่ากับศพคนตายนี่เกือบแสนศพมันเยอะเกินไปนี่มันอุจจาระกองโตกองมหึมาจากรัฐบาลชุดที่แล้วไง เพราะนั้นเราต้องทำให้มันเป็นต้องจัดการเรื่องนี้โดยสมองอย่าจัดการเรื่องนี้เพื่อความสะใจต้องทำด้วยใช้สมองใช้ความคิด พวกท่านเงินเดือนก็คนละห้าหมื่นเจ็ดหมื่นแล้วนี่คิดเลยสิครับ ไม่ใช่ทำแก้ปัญหานี้แล้วเกิดปัญหาใหม่มันทำได้ยังไงแบบนี้ มันต้องทำแล้วไม่เกิดปัญหา ให้ไปคิดใหม่นะนี่ผมพูดแทนกองทัพเรือแล้วย้ำอีกครั้งหนึ่ง หวังว่าเรื่องที่ผมพูดเนี่ย ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และ ท่านนายกรัฐมนตรีจะรับทราบแล้วก็ไปให้เขาหาวิธีการแก้ไขใหม่นะครับ เอาละครับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่มาฟังการไลฟ์สดและก็แชร์ไปขอบพระคุณมากๆนะครับและข้อมูลวันนี้ก็เป็นข้อมูลวิชาการพร้อมกับสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศ และต่างประเทศ